สนับสนุนโดย True เคียงคู่สู้โควิด ให้คนไทยชนะไปด้วยกันกับ True 5G และบริการที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์
มิกค์ ทองระย้ายืนยันหยุดไปต่อในฐานะคนรักกับโบว์ เมลดา
นิวเคลียร์เคลียร์ชัดบ้านหลังใหม่สร้างเองกับมือ
โจฮันสันคลอดทายาทคนที่สอง
สาวจีนเหอเจิ้งสีใช้เวลาทำหน้า 8 ปีจนเหมือนแฝดฟ่านปิงปิงไปแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่กิต
เป็นข่าวบันเทิงกันนะครับสวัสดีจีน่าด้วยสบายดีนะครับ
สบายดีค่ะ เราก็ไม่เจอกันนานมากเลยเนาะพี่กิตเนาะ
นะก็ช่วงนี้ก็ดูแลรักษาตัวกันด้วยนะฮะปลอดภัยจากโรคทุกคนนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ หวังว่าสถานการณ์มันจะคลี่คลายได้โดยเร็วนะคะ
เรามาที่ข่าวของเรากันเลยนะครับเรื่องราวแรกเป็นเรื่องราวดีๆนะฮะสำหรับคุณชมพู่ ก่อนบ่ายนะไปแสดงความยินดีกับเธอกันคลอดลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มาดูโลกไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนะน้องวายุนะลูกชายของนักแสดงอารมณ์ดีคุณชมพู่ ก่อนบ่ายและสามีคุณบอยวัชรพงศ์นะครับโดยคุณชมพู่เนี่ยก็มีการโพสต์ภาพแจ้งข่าวดีนี้นะพร้อมกับข้อความว่าแม่ดีใจที่ได้เจอหนูแล้วลูกวายุ ชายณวรวัฒน์ สุวัฒนาธนากิจวายุนะฮะซึ่งณวรวัฒน์เนี่ยนะครับก็แปลว่าความรู้ที่ประเสริฐดุจดั่งเพชร เกิดเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม เวลา 8:14 น.น้ำหนัก 3,060 กรัมเพื่อนในวงการแน่นอนครับก็เข้ามาแสดงความยินดีกันเพียบนะกับคุณแม่ลูกสองไม่ว่าจะเป็นคุณบุ๋มปนัดดาหรือคุณตุ๊กกี้สุดารัตน์นะครับทีมข่าวของเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณชมพู่และสามีด้วยนะครับ ขอให้น้องวายุโตขึ้นมาเลี้ยงง่ายๆนะครับสุขภาพแข็งแรงด้วยครับ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะ ขอให้เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็เห็นว่าน้องวายุเนี่ยจะใช้นามสกุลของพี่ชมพู่ด้วยนะคะ เขาบอกว่าเพื่อให้รับรู้ถึงความประคบประหงมว่าคุณแม่เนี่ยตั้งท้องมานานถึง
ครับ
9 เดือนด้วย อันนี้ก็น่ารักมากๆเลยทีเดียวนะคะ ไปต่อกันที่บ้านของคุณนิวเคลียร์กันบ้างดีกว่านะคะ
ครับ
หลังจากที่ออกมาชี้แจงทั้งสองฝ่ายแล้วนะคะ ว่ายุติความสัมพันธ์แน่นอนนะคะ เป็นเพียงเพื่อนที่ดีต่อกัน แล้วก็เป็นทั้งคุณพ่อคุณแม่ให้กับน้องไทก้าด้วยแต่ว่าล่าสุดนะคะ คุณนิวเคลียร์ก็ออกมาเคลียร์อีกรอบนะคะ สำหรับประเด็นที่บอกว่าเธอนั้นเนี่ยสร้างบ้านอยู่ในบริเวณเดียวกับบ้านของคุณเพชรจ้านะคะ บ้านหลังเดิมนั่นเอง ซึ่งคุณนิวเคลียร์นะคะ ก็บอกว่าไม่ใช่นะคะ ไม่ได้อยู่ในรั้วเดียวกัน แล้วเจ้าตัวเนี่ยก็สร้างเองกับมือด้วยละค่ะ หลังจากที่นิวเคลียร์ หรรษานะคะ ได้ออกมาประกาศเลิกลากับดีเจหนุ่มเพชรจ้า เหลือเพียงความเป็นพ่อและแม่นะคะ ที่ดูแลลูกชายน้องไทก้าเท่านั้นพร้อมทั้งได้ชี้แจงชัดเจนนะคะ ว่าไม่มีมือที่3อย่างแน่นอน แต่ว่าล่าสุดค่ะ กลับมีประเด็นให้สาวนิวเคลียร์ต้องออกมาชี้แจงกันอีกครั้งนะคะ โดยเจ้าตัวได้โพสต์ IG Story ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น หลังมีสำนักข่าวหนึ่งค่ะ ได้นำเสนอข่าวว่า ดีเจเพชรจ้า ทุ่มสร้างบ้านใหม่ หลังใหม่เลยนะคะ ให้กับสาวนิวเคลียร์ ได้แคปชั่น ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้แคปหน้าจอข่าวนั้นนะคะ มาลงใน IG Story ของตัวเอง พร้อมกับระบุข้อความแจ้งชัดๆค่ะว่าใจเย็น นั่นห้องกาแฟคุณเพชรจ้าเขา บ้านนิวที่สร้าง นิวสร้างเอง อยู่เอง ซอยถัดไปอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันจ้า ไม่ได้อยู่ในรั้วเดียวกัน แต่เดินไปหากัน 1 นาที แล้วก็ยังมีข้อความลงท้ายเอาไว้เล็กๆด้วยนะคะ ว่าไม่มั่วซี่ งานนี้นะคะ เรียกได้ว่าเคลียร์ชัดจบชัดเจนในข้อความเดียวค่ะ เพราะว่าอาจจะเป็นการให้สัมภาษณ์ของพี่ภูมินะคะ ซึ่งตอนแรกก็บอกว่าอาจจะมีการสร้างบ้านอีกหลังนึงอยู่ในรั้วเดียวกันนั่นแหละ แบบนี้คนก็เลยเข้าใจกันไปแบบนั้นนะคะ แต่ก็เธอก็ออกมาชี้แจงว่าไม่ใช่ เราก็สร้างเองด้วยนี่ก็แปลว่าเงินทุกบาททุกสตางค์อาจจะเป็นเงินที่คุณนิวเคลียร์ออกเองด้วยนะคะ
เขาบอกว่าอยู่ในรั้วเดียวกันจริงๆคืออยู่ในหมู่บ้านเดียวกันอยู่ซอยใกล้ๆกันนะครับ
ค่ะ
ประมาณที่เราความสัมพันธ์นะฮะแต่อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะต้อง รักษาระยะห่างอย่างถาวรหรือเปล่านะสำหรับคุณมิกค์ ทองระย้าและคุณโบว์ เมลดานะที่ล่าสุดคุณมิกก็ออกมายืนยันกับความสัมพันธ์ว่าตอนนี้ก็ได้เลิกราแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นเพราะว่าโควิด -19 หรือเปล่าครับก็มีการเว้นระยะห่างนะจนทำให้คู่รักหลายคู่ในวงการบันเทิงต้องเว้นระยะห่างกันจริงๆล่าสุดในคู่รักข้ามช่องโบมิกครับก็ออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์ลงกันอีกหนึ่งคู่ หลังจากมีปมข่าวลือนะฮะเรื่องของการเลิกราต่างๆออกมาให้ชาวเน็ตเดากันอยู่พักใหญ่เลยแต่เมื่อไม่นานครับสาวโบเพิ่งจะชี้แจงว่าโสดจริงๆตามที่เจ้าตัวได้โพสต์ลงใน Instagram นะเช่นเดียวกับผู้จัดการส่วนตัวก็เผยกับทีมข่าวเราว่าตามที่น้องโพสต์ถูกต้องที่สุดแล้ว และล่าสุดครับถึงคิวฝ่ายชายคุณมิกค์ ทองระย้าก็ออกมาชี้แจงความสัมพันธ์ชัดๆอีกครั้งไม่ให้ชาวเน็ตต้องเดากันอีกต่อไปครับโดยเจ้าตัวเนี่ยก็ได้โพสต์ข้อความลงใน Instagram ส่วนตัวพร้อมกับระบุข้อความว่า ผมขออนุญาตชี้แจงผ่านทางนี้ทางเดียวนะครับเรื่องความสัมพันธ์ของผมกับน้องตามที่เป็นข่าวตอนนี้เราทั้งคู่ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์แล้วจริงๆครับเนื่องจากทัศนคติและมุมมองความคิดที่มองไม่เหมือนกันไม่มีเรื่องมือที่สามมาเกี่ยวข้องแต่อย่างใดครับที่ผ่านมาขอขอบคุณที่คอยสนับสนุนเราและขอบคุณทุกความห่วงใยและทุกกำลังใจที่ส่งถึงเรามาตลอดครับ ก็ชัดเจนนะฮะว่ายุติความสัมพันธ์แน่นอนนะแต่ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นการยุติความสัมพันธ์ได้ด้วยดีนะดูไม่น่าแบบจะมีปัญหาอะไรกันออกมานะฮะ
ค่ะ อืมใช่แล้วก็เลิกลาเพียงแค่ไม่กี่วันเองนะคะนี่ก็ถือว่าเร็วรวดเร็วมากๆเลยข่าวก็ออกมาแล้วนะแล้วคือเมื่อวันที่12สิงหาเนี่ยคุณมิกเขาเพิ่งไปไหว้แม่น้องโบเองนะพี่กฤษ แฟนๆก็บ่นเสียดายกันแย่เลยนะคะแล้วก็มีข่าวว่ามีพระเอกมาดามใจน้องโบแล้วด้วยซึ่งเธอก็บอกว่ายืนยันเลยว่าไม่เป็นความจริงนะคะตอนนี้ก็โสดอยู่นะคะ อ่ะมาต่อกันที่คุณอรชร เชิญยิ้มกันไม่ดีกว่านะคะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด-19 ออกมาเป็นแม่ค้าออนไลน์แล้วนะคะซึ่งทำเป็นอาชีพเสริมเธอก็บอกว่าเธอเนี่ยชื่นชอบอาชีพนี้มากๆเลยล่ะค่ะ อรชรเชิญยิ้มนะคะเป็นตลกชื่อดังอีกคนที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิดค่ะไม่มีงานทำแถมเงินเก็บที่เคยมีก็หมดลงนะคะแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ไม่ย่อท้อหันมาเป็นแม่ค้าขายของออนไลน์ค่ะโดยการขายหมี่กรอบและมะม่วงกวนซึ่งผลตอบรับเนี่ยก็ค่อนข้างดีด้วยนะคะเจ้าตัวเนี่ยยังเผยอีกว่าถ้าไม่ทำก็ไม่มีกินเพราะงานที่เคยทำนั้นไม่มีเลยค่ะถึงจะมีก็มีน้อยมากๆนานๆทีเนี่ยถึงจะขึ้นมากรุงเทพเพื่อไปทำงานตอนนี้เลยก็ปักหลักอยู่ที่บ้านเกิดนะคะจังหวัดพิจิตรซะส่วนใหญ่ ชอบการเป็นแม่ค้าออนไลน์ได้ถามตอบลูกค้าเองก็สนุกไปอีกแบบค่ะ
ก็ยังขายของ ถ้าไม่ขายของน่ะแย่แน่ บางทีเราก็ยังกลัวเลยกลัวเขารำคาญกลัวเขาเบื่ออะไรเงี้ย แต่เราถ้าเราไม่ทำแบบเนี้ย เราก็อยู่ไม่ได้ แล้วที่มาซื้อเราเข้าใจเลยทุกคนแบบสงสารเราแต่เมตตาเราเห็นว่าเราเลี้ยงครอบครัวด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ขอกราบขอบคุณทุกๆคนนะเนาะมันช่วยอุดหนุนและช่วยเหลือ สนับสนุนเราด้วยถามว่าลำบากไหมเราคิดว่าเราลำบากเราคิดว่าเราแย่แต่คนที่ลำบากและแย่กว่าเราเยอะนะ เยอะมากเลยเรายังพอได้รายได้ตรงเนี้ยถึงมันไม่เยอะก็จริงนะแต่มันยังหมุนยังเป็นเงินหมุนได้ เอาไปใช้จ่ายซื้อกับข้าวเช้าและกับข้าวเย็นอะไรเงี้ยแล้วก็ยังให้ลูกๆหลานๆน้องๆพวกคนที่อยู่ในบ้านนะแบ่งปันกันได้ถามว่าสนุกสนานไหมมันก็ ตื่นเต้นอ่ะ มันตื่นเต้นแล้วมีคนเข้ามาแบบเอาเท่านั้นเอาตรงนี้แบบโอ๊ยมันมีความรู้สึกว่าเอ้ย การเป็นแม่ค้ามันดีนี่เองเนาะมันต้องพยายามใส่ใจกับลูกค้า ใส่ใจกับคนที่เข้ามาคุยกับเราเข้ามาคอมเมนต์ถ้าเราเอ่ยชื่อเขา ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะบอกนั้นเอาเท่านี้เท่านั้นนั้นมันเหมือนได้ประมูลได้ ใกล้ชิดด้วยอ่ะบางทีเราโทรรับออเดอร์เองนะพอทักมาปุ๊บพอจบจากไลฟ์สดเสร็จแล้วก็จะโทรไปถามว่ารับกี่กล่องดีคะเขาก็ไม่คิดว่าเขาคิดว่าเป็นแอดมินแล้วบอกอ๋อไม่มีแอดมินจ้ะ รับออเดอร์เองเลยเขาให้ไปที่โรงพยาบาลสนามแล้วก็จุดพักคอยแล้วก็ อะไรนะ LQ 10 กว่าที่อ่ะ400 กล่องกระจายขับรถเองไปเองหมด
เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะคะสถานการณ์ยากลำบากแบบนี้อาชีพเดียวไม่เพียงพอจริงๆนะคะพี่กฤษ
ครับบางทีอาชีพเดียวไม่พอบางที2-3อาชีพของผมก็ยังจะไม่พอเลยเหมือนกัน
ใช่แล้วนะคะก็หวังว่าสถานการณ์มันจะคลี่คลายโดยเร็วนะคะ
ครับผมเรามานะที่เรื่องราวการสูญเสียของวงการบันเทิงไทยกันนะครับสำหรับการเสียชีวิตของคุณนุ้ยจุฑามาศนะครับอดีตนักร้องวง Four Angel เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งครับ 16 สิงหาคมที่ผ่านมาครับนักร้องวง Four Angel นุ้ยจุฑามาศเสียชีวิตอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งในวัย 62 ปีโดยเพจดาราภาพยนตร์ครับได้แจ้งข่าวร้ายกับการจากไปของอดีตดารานางแบบนุ้ยจุฑามาศโดยกำหนดการรดน้ำศพและสวดพระอภิธรรมศพที่วัดเทพลีลาในวันศุกร์ที่ 20 ถึง 23 สิงหาคมและจะมีพิธีฌาปนกิจในวันที่ 24 สิงหาคม นุ้ยจุฑามาศเป็นอดีตดารานางแบบและนักร้องวง Four Angel โดยมีอัลบั้มเสียงกระซิบจากมช.เจ้าของเพลงดังครับฉันรักกรุงเทพช้ำอย่างจันทร์และการแสดงละครโทรทัศน์เรื่องลมรักในปี 2525 นอกจากนั้นครับก็ยังเป็นนักร้องและเป็นนักแสดงนะครับก็ยังเป็นนางแบบรุ่นเดียวกับเจี๊ยบชนิดาเปี่ยมสุวรรณมีผลงานการถ่ายแบบโฆษณาแฟชั่นนิตยสารแถวหน้ามากมายทางทีมข่าวของเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง trueinsidehd เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ trueinsidehd และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ